เอายังคะ
มาเจอลูกสาวคนสวยค่ะ ขายเก่ง วางใดลูก ขายหยังแน่
ค่ะ
นี่จ้ะ
สวัสดีนะคะ ร้านเรามีอ c เซสซอรี่สำหรับคริสต์มาสนะคะ หรือไม่ก็ของปีใหม่ได้เลยนะคะ ที่อยากมาบริการอยากมา อุดหนุนนะคะ อยู่ที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ
คุณลูกขาย
มาดูก่อนได้นะคะ
ทุกวันเหรอคะ
ไม่ทุกวันค่ะคุณแม่ช่วงเทศกาล
เหรอ เอาทุกเทศกาลตั้งแต่กี่โมงคะ
ช่วง เย็นๆนี่นะคะประมาณเย็นๆค่ะใช่
ถึงกี่โมงคะ นี่ค่ะ ผู้ใดบ่พ
ขอบคุณนะคะ
กกระตังกันนี่เด้อค่ะเด้อจ่ายผ่านแอปนี่ละจ้ะ
แม่นแล้ว
ลูกสาวขายหลายอย่างค่ะ คุณยายก็อุดหนุนลูกสาว
ขอบคุณค่ะ
มาสองชิ้นเนาะค่ะเนาะเนี่ยจ้ะ
20เป็นบ่ลูก
ค่ะ20 บาทด้วยกันคุณแม่
นั่นจ้ะ เอ้า
งามด้วยกันได้นี่
แว่นเหรอคุณเธอ ไหนมาดูซิจะเข้าชุดไหม เอาแว่นมาสีแดงนี่จ้ะ
มีแดงนี่แดงนี่กับแดงนี่แม่แดงนี่ก็มีแดง
นี่จ้ะ กำลังอุดหนุนลูกสาวเป็นการใหญ่เลยค่ะ
แดงนี่ไม่ค่อยสวยแดงน่ะสวยกว่าแดง ตอนสมัย
นี่ค่ะยายลี่
แดงนี่ผู้ชาย
ยายลี่ลูกสาวแกะให้แม่สิแม่จะได้ไลฟ์เลย
ได้ค่ะ
เนี่ย นี่อุดหนุนลูกสาวหลายๆชิ้นหน่อยลูกสาวขยัน ค่ะลูกสาวเป็นคนขยันเราก็ต้องอุดหนุนเขาหน่อย
ขอบคุณนะคะ
ลูกสาวไอเดี๋ยวเด้อค่ะ ปาทิโท ยายลี่คือคักแท้เนาะพุ่นน่ะ
กดได้เลยจ้า
ขายดีดีค่ะ ลูกค้ามาอุดหนุน พุ่นน่ะจ้ะ
ขอบคุณจ้า
ชิ้นละ20 20แล้วค่ะเนาะ เดี๋ยว ยายจะโชว์เนาะว่ายายใส่แล้วสวยแค่ไหน จะได้มาอุดหนุนลูกสาว นี่ค่ะยายลี่อุดหนุนลูกสาวแล้วค่ะ เป็นยังไงบ่คะ เดี๋ยวยายจะไป หนุนเด้อค่ะเด้อ ไอ ไปอะไรนะคุณเธอ
มันไก่โพดหนาใหญ่อะนะ
ไม่เป็นไร อันนี้ออกจากเซ็นทรัลเวิลด์แล้วจะไปสยามพารากอนนะคะ
พารากอน
เนี่ยค่ะ พารากอน ถ้าอ่านภาษาไทยต้องเป็นพารากอน ค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากชมคลิปยายลี่เนี่ยเด้อค่ะ เด้อมื้อนี้มาท่องกรุงค่ะ เนี่ยจ้ะ ซื้อพร้อมกับใส่เลยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยว วันที่25วันจันทร์เจอกันเด้อค่ะเด้อใน ไลฟ์สดเด้อค่ะเนาะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ